สวัสดีครับผมแก้วแปดริ้วครับเราเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง YouTube ที่ชื่อว่า Bonsai แก้วแปดริ้วนะครับวันนี้เราจะมา เปลี่ยนกระถางใหม่นะครับจากกระมังกระมังนี่เราใช้เลี้ยงเราใช้เลี้ยงไม้สร้างไม้เพราะว่ากระมังเนี่ย มันมีความกว้างและก็ความลึกนะครับความกว้างความลึกถ้า มันจะจุดินได้เยอะแล้วก็พอเราเอาไม้มาชำตรงนี้อาหารมันก็จะเยอะตามไปด้วยนะครับไม้ก็จะไม่โทรมไม้ก็จะโตเร็วนะครับ วันนี้ผมจะมาทำ เพมน่า ตอนนี้เป็นตอไทยนะครับเป็นตอไทยตอไทยจากใต้นะครับจากใต้ ตอไทยจากใต้นะครับแล้วก็เอามาเสียบ เพมน่าใต้หวันนะครับเดี๋ยววันนี้เราก่อนที่จะลงกระถางเนี่ยเราต้องตัด ใบที่ฟูนี่ออกก่อนเพื่อที่ว่าจะลดการคายน้ำนะครับเพราะเวลาเราเปลี่ยนกระถางเนี่ยไม้จะได้ไม่โทรมนะครับเดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมกันเลยครับผม เดี๋ยวเราซอยซอยไว้ก่อนนะครับเรายังไม่ต้องเออนั่นจริงแค่ซอยออกก่อนเดี๋ยวเราต้องไปทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตัดซอยให้มันเข้าทรงไปก่อนนะครับเพื่อเวลาเปลี่ยนกระถางได้ สะดวกแล้วก็ ไม้ไม่ ไม่น้ำไม่คายน้ำเยอะนะครับ เวลาตัดก็ตัดให้ระหว่างข้อนะครับระหว่างข้อพอดีนะครับเดี๋ยวเราจะ เราจะบอกเพื่อนๆอีกทีนะครับว่า เวลาตัดเนี่ยควรตัดเข้าไประดับไหนถึงจะ ถึงจะดีถึงจะเหมาะสมนะครับ นะครับ อ่า นี่ครับเราไล่ไล่ฟอร์มไปเรื่อยก่อน เดี๋ยวเราตัดคุมทรงไปก่อนนะครับเราตัดคุมทรงไปก่อน นะครับ เพื่อที่สะดวกในการ ในการเปลี่ยนนะครับ วันนี้ก็เข้าสงกรานต์พอดีเช้าเป็นเช้าวันอาทิตย์นะครับเพราะว่าเพื่อนๆอาจจะต้องเดินทางกลับภูมิลำเนานะครับใน ช่วงวันหยุดยาวสงกรานต์นะครับ ผมผ่านมาศุกร์เสาร์นี่สองคืนนี่รถติดมากนะครับ รถติดมากรถกลับบ้านกันเยอะมากอ่าเห็นไหมเริ่มเป็นฟอร์มแล้วนะครับ ค่อยๆค่อยๆทำไปนะครับค่อยๆทำไป เราตัดก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงวัสดุที่ที่เราใช้ เลี้ยงใช้เลี้ยงเจ้าเพมน่านี่นะครับเลี้ยงในกระบะชำนี่ว่าเราใช้วัสดุอะไรบ้างแล้วก็เวลาปลูก เราใช้วัสดุปลูกอะไรบ้างเวลาเราปลูกขึ้นกระถางจริงแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามา ดูรายละเอียดกันว่าเราจะเปลี่ยนแบบไหนวิธีการเปลี่ยนมีกี่ขั้นตอนควรเปลี่ยนกี่ครั้งนะครับ เพื่อนๆที่เอาไปทำก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้เอาไป เอ่อ ไป เอาไปเปลี่ยนแปลงเอาไป นะครับเอาไปเปลี่ยนแปลงหรือว่าเอาไปเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆได้นะครับ อ่านี่ฮะพอพอเรา พอเราตัดคุมทรงเสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเราค่อยมาเก็บรายละเอียดที่หลังนะครับตอนนี้เราตัดคุมทรงไปก่อน นี่นะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวผมหมุนให้หมุนให้ดูนะครับ คร่าวๆนะครับ เราค่อยไปไล่รายละเอียดอีกทีนะครับ ด้านนี้เป็นด้ามไม้นะครับ โอเค เรียบร้อย อันนี้เป็นไม้ซากนะครับ ได้มาจาก ทางใต้ครับเป็นไม้ทางใต้ไม้ทางสงขลานะครับไม้ทางสงขลา ตอนนี้ซื้อมาจากพี่อ้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะต้องอึ๊บเอาออกโอเค ได้ละ อย่างแรกเลยเราที่เราจะเปลี่ยนกระถางจาก กระมังมาใส่กระถางนะครับ เพราะว่าไม้เรานี่เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว เข้าฟอร์มแล้วตอนนี้เราก็มาใส่กระถาง เพื่อที่จะเลี้ยงรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับเราเลี้ยงเเราจะเข้ากระถางเนี่ย ควรเป็นกระถางใหญ่สักนิดนะครับใหญ่สักนิดนะครับอย่าเพิ่งเอากระถางบางเลยเพราะว่าเราต้องสร้างรายละเอียดอีกเอ่อเรามาดู สิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ ก็มี กระถางนะครับกระถางหนึ่งใบนะครับ ผมใช้กระถางใบนี้นะครับ ซึ่ง ซึ่งมันจะลึกหน่อยนะครับจะลึกหน่อยนะครับแล้วก็ฟางนิดนึงนะครับแต่เล็กกว่ากระมังนะครับ เพื่อที่จะสร้างรายละเอียดนะครับแล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ ตะแกรงนะครับตะแกรงสำหรับ อุดรูกระถางนะครับแล้วก็ลวด ลวดสำหรับ ล็อกกับตะแกรงแล้วก็ลวดนะครับลวดสำหรับล็อกต้นไม้กับกระถางให้ติดกันสำคัญเลยนะครับสำคัญเลยนะครับแล้วก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ วัสดุปลูก วัสดุปลูกในการ ปลูกไม้เพื่อเลือกรายละเอียดเนี่ยผมจะใช้ดินนี่นะครับดิน ดินใบก้ามปู มะพร้าวสับ นะครับดินใบก้ามปูมะพร้าวสับนะครับผมจะใช้แค่ สามตัวนี้หรือว่าถ้าให้ดี มี มีแกบหมักอีกหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าตัวนี้จะมาช่วยหนึ่งเก็บความชื้นและสองเป็นตัวเรียกรากนะครับเป็นตัวเรียกรากอ่อนเพราะว่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอาช่วงนี้ออกให้หมดเลยแล้วเราก็จะตัดเพื่อที่จะ เรียกรากใหม่สร้างรากใหม่นะครับตัดรากเก่าออกเพื่อสร้างรากใหม่ครับรากฝอยจะได้มากขึ้นนะครับ